luckyแมวโชคดีสวัสดีค่ะ คลิปนอนไม่หลับค่ะ วันนี้เราจะมาคลิปนี้นะคะ เราลองมาล้วงใจของเราดูนะคะ เพื่อนๆส่งพลังงานให้ที่ไพ่นะคะ เราลองมาล้วงใจตัวเราเองดูซิว่า ตอนนี้ เราเป็นยังไงบ้าง จิตใจสภาพจิตใจของเราเป็นยังไง ตัวตนของเราเป็นยังไง ความต้องการของเราคืออะไร อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขและความทุกข์ เราลองมาดูจิตของตัวเองนะคะ ลองมาดูซิตอนนี้จิตเราเป็นยังไงบ้าง เรากำลังคิดถึงสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่ใช่ไหม มันจับต้องไม่ได้นะ มันเป็นแค่จินตนาการ ความคิดของเรา ปรุงแต่งมันขึ้นมา อยากจะให้เป็นแบบนี้ อยากจะให้มันสมดังใจ มันไม่มีตัวตนนะคะ เป็นแค่เงา เป็นแค่ความคิด รู้ให้เท่าทันจิตของเราในวันนี้ มีใครมีภาวะแบบนี้บ้างไหมคะ เรากำลังคิดฝันในสิ่งที่เราอยากให้เป็นนี่แหละ เหมือนเรา manifest แต่ลองดูความเป็นจริง ลองมองดูรอบๆ มันเกิดขึ้นจริงหรือยัง ตัวเราเปิดเปื้อนไปหมดเลย เรากำลังทำอะไรอยู่ สองเหรียญเห็นไหมคะ มันคืออนิจจัง ไม่มีอะไรอยู่ในมือเราเลย ไม่มีอะไรที่เราสามารถควบคุมได้ เราหยิบจับอะไรไม่ได้เลยนะ กำลังอ่านตรงนี้อยู่นะคะ ลัคนาราศีเมษ เซ็กไท มุมตรีโกณ วัฏจักรต่างๆ สิ่งของรอบตัว ผู้คน ความคิด มันเป็นแค่สิ่งสมมุติเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรที่เราควบคุมมันได้เลย นอกจากจิตใจของเรา เราจะกำหนดจิตของเราไปในทางไหน สิ่งใดคือความสุข ยึดไว้มีแต่ทุกข์ สร้างฝันก็มีแต่ทุกข์ เราจะเอายังไงดีคะ เนี่ยไม่มีอะไรอยู่ในมือสักอย่างเลย ทั้งขาวและดำ ทั้งสุขและทุกข์ ไม่มีสุขแท้ ทุกข์ก็ไม่มีเหมือนกัน ถ้าเราไม่ยึดเราไม่ถือ ของพวกนี้ก็เป็นแค่สิ่งลวงตา นี่คือความสุขสร้างได้จากตัวเอง ลัคนาราศีเมษเหมือนกัน จุดกำเนิด จุดเริ่มต้น อืม Queen of Fire เมื่อกี้เราอ่านว่าอะไรนะ อันนี้คือราชินีถือไม้เท้า เรากำหนดได้ตัวเอง ความสุขอยู่ที่ตัวเราเองนี่เอง ไม่ใช่สิ่งที่เราวาดฝันถึงสิ่งที่เราอยากมี แต่มันคือสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราเป็นนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่ของเรา แล้วเราอยากจะยึดติด อยากจะปั้นมันให้มันเป็นของเราเนี่ย มันไม่ใช่นะตอนเนี้ย เหมือนใจเรากำลังไปผูกอยู่กับอะไรสักอย่าง ซึ่งมันทำให้เราอาจจะมีความสุขในการจินตนาการชั่วขณะ แต่มันไม่ใช่นะ มัน มันเป็นภาพลวงตา แท้ที่จริงก็คือตัวเราเอง เราต้องสร้างความสุขด้วยตัวเราเอง รู้ให้ทันจิตใจของตัวเอง ถ้ามันเตลิดไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่กับคนอื่น ไปอยู่กับสิ่งของอื่น เราต้องรีบดึงมันกลับมา ความสุขของเราคืออะไร คือการดำเนินชีวิตของเรา การวางแผน ที่เราจะมีความก้าวหน้า เติบโตทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ เติบโตทางโลกและทางธรรม ทางสายกลาง จิตที่สว่างคือจิตที่ไม่ยึดถือกับอะไร แปดถ้วย วันนี้ คลิปนี้ บางอย่างถ้ามันดึงรั้งเราให้เราทุกข์ ทำให้เราไม่มีความสุข ไม่ว่าเราจะมโนสิ่งนั้นขึ้นมา หรือว่ามันเป็นวัตถุบุคคล ที่เราไปยึดไปติดอยู่กับเขาอยู่กับมัน แล้วมันทำให้เราทุกข์ จิตใจเรามีแต่แบบร้อนรุ่ม กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ตัวเราเองใจเราเองเรายังคุมไม่ได้เลยอะ เราจะไปหวังให้เขาทำอย่างนั้น เขาเป็นแบบนี้ ไม่น่าจะได้นะคะ แปดถ้วย เดินออกมาเถอะ รู้ให้ทันใจตัวเอง ท้ายที่สุดแล้ว การให้ของขวัญของตัวเองที่ดีที่สุดคือการให้ธรรม การให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวง แล้วเราควรให้ใคร เราควรให้ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ อืม คุณเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ห้าถ้วย คุณต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณทุ่มเท ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีธนู เป้าหมายความลึกลับ จิตลึกๆในใจของเรา เรายังเศร้าอยู่ไหม ห้าถ้วย การสูญเสียเรายังมองอะไรอยู่ ทำไมเราไม่ขึ้นเรือนี้ ขึ้นเรือแห่งธรรมะ ขึ้นเรือแห่งแสงสว่าง ขึ้นเรือแห่งความสุข แล้วออกจากบ่อน้ำแห่งความเศร้านี้ไปเหอะ อย่ามาจมอยู่ตรงนี้เลย มีแต่เสียน้ำตานะคะ อืม ตอนนี้คุณยัง ยังไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะลุกออกไปจากตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะ พิจารณาตรงนี้ซะว่า นี่แหละเนาะความทุกข์ เสียใจจังเลย เป็นเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเขา ไม่ใช่เพราะใคร น่าจะเพราะเรานี่แหละ เราหวัง เราทุ่มเท เรารักผิดคน เราไม่รักตัวเอง เท่าที่ควร เราไม่รักใจเราเอง แล้วเขาอยู่ไหน ในภาพไม่มีเขาเลยนะ มีแต่เรา มีแต่ตัวเราเท่านั้นเลย ถ้าตรงนี้มันคุณพิจารณาพอแล้วอะ คุณเจ็บจนพอแล้ว น้ำตาคุณแห้งแล้ว ลุกขึ้นมานะคะ เดินขึ้นเรือนี้มาเถอะ ออกจากความทุกข์กัน ในค่ำคืนนี้ คุณเป็นยังไงอีกบ้างคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หลังจากที่คุณพิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ The Emperor อืม เขาเคยดีที่สุดในชีวิตใช่ไหม เขาคือที่สุดน่ะ The Emperor คู่ควรกับ The Empress แต่ว่า คุณดูในมือเขาสิ เขาไม่ได้โอบกอดเราเลยนะ มือเขาจับอะไรอยู่อ่ะ ผลประโยชน์ที่เขาจะได้จากเรา ที่เขาจะได้จากความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาไม่ได้ต้องการเราเลยนะ ในมือเนี่ย The Emperor เนี่ย เขาจับวัตถุบางอย่าง ในขณะที่เรามอบความรักให้เขา เขาโน้มตัวลงมาหาเราก็จริง ม เขาคือสิ่งที่แบบเราเคยจินตนาการเอาไว้ใช่ไหมว่า คือคนแบบนี้แหละ ถ้าเราได้ความรักแบบนี้ มันน่าจะมีความสุขนะ ใช่ เรามีความสุขในชั่วขณะหนึ่ง แล้วเขาอ่ะ เขาให้ความสุขกับเราไหม เขามีมันจริงๆหรือเปล่า ทำไมมือเขาอยู่ตรงนี้ แล้วทำให้คุณเป็นแบบนั้น สิ่งที่คุณจับซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย มันคือขนนกอ่ะ ขนนกคืออะไร คือสิ่งที่จะแบบเบาสบาย คือความรักที่สบายใจใช่ไหม มันคือสิ่งของที่ไม่ได้มีราคาหรูหราแบบก้อนอำพันหรืออะไรไม่รู้เนี่ยที่เขาจับเอาไว้อ่ะ คุณให้ด้วยความเบาสบายบริสุทธิ์ใจอ่ะ The Emperor <laughs> อ่านผิดค่ะ The Hermit ลัคนาราศีกัน ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกให้คุณหันกลับมาทบทวน หยุดคิด กลับมาอยู่กับตัวเอง เยียวยาตัวเอง หาคำตอบด้วยตัวเอง สุขที่แท้จริงคือเรา กุญแจอยู่ตรงนี้ค่ะ กุญแจก็อยู่ที่เรา อย่าให้ผ้านั้นมาปิดบังตาคุณ หนังสือคุณก็มี ภูมิปัญญาคุณก็มี สติปัญญาคุณมี ครบถ้วน เพียงแต่บางครั้ง ความรักก็ทำให้เราตาบอดใช่ไหมคะ ทำให้เราหลงไปชั่วขณะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าการให้และรับของเรา มันอาจจะไม่เหมือนกัน ความสุขเขา ความสุขเรา เวลาของเขา เวลาของเรา มันไม่เหมือนกัน ไพ่ใบนี้กลับมา ให้คุณ อยากให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนสันโดษใช่ไหม คุณชอบความเงียบ จริงๆแล้วคุณไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลย คุณแค่ต้องการความรักดีๆ แต่ที่ผ่านมา มันทำให้คุณเป็นแบบนี้อ่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ อืม คุณเป็นยังไงอีกบ้างคะในอนาคต เก้าถ้วย ความสุขของคุณ พอมีคนเดียวแล้วอ่ะ พอมีคุณคนเดียว พอหลังจากคุณได้ทบทวนตัวเอง ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง มีเวลาให้ตัวเอง พิจารณาทุกสิ่งที่มันผ่านมา ทุกอย่างใจตัวเองด้วย คุณกลับมามีความสุขได้นะคะ อันนี้คืออะไร ดาวเสาร์เหรอ อันนี้คือ มีนหรือเปล่า แป๊บนึงนะคะ ลัคนาราศีมีนแหละ ธาตุน้ำ คุณเป็นคนราศีมีนไหม หรือคุณเกิดเดือนมีนา เวลาคุณมีความทุกข์ เวลาคุณไม่สบายใจ เวลาคุณปวดหัว คุณอาบน้ำสระผมนะคะ คุณจะรู้สึกดีขึ้น เย็นสบาย อยู่ในที่เย็นๆ ช่วงเวลากลางคืน จะทำให้คุณผ่อนคลายนะ เมื่อจิตคุณสงบเนี่ย เหมือนคุณจะได้รับพร เหมือนคุณจะได้อะไรพิเศษมาจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากดวงดาวนะคะเนี่ย คุณมีความเงียบสงบเป็นเพื่อนนะ เพื่อนที่ดีที่สุด ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ปัญญาคุณจะเกิด ความสุขที่แท้จริงของคุณ มันจะตามมานะ คุณเป็นคนที่มีความสุขมาก แท้จริงแล้วอ่ะ บางครั้งคุณอาจจะแค่ โดดเดี่ยว จนคุณอยากจะมีคู่ชีวิต หรือมีใครสักคน มาแชร์ความรู้สึก มาแชร์เรื่องราวต่างๆกับคุณ บางช่วงเวลา แต่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นไง มันเป็นการให้และรับที่ไม่เท่าเทียมกัน ความรักอ่ะ สิ่งที่คุณขาด สิ่งที่คุณโหยหา คือคนรัก คือความรัก ขอดูหน้าไพ่นิดนึงนะคะ แป๊บนึง อืม คุณเอาดอกไม้ไปแลกกับต้นไม้เพื่อที่จะหวังแบบแอปเปิลหนึ่งลูก คุณมองหาอะไรอยู่ คุณมองหาสิ่งที่มัน The Emperor อะ แล้วคุณก็แหงนหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้มีผลแอปเปิล แล้วก็มีกุญแจเสียบอยู่หนึ่งอัน อืม หรือว่าบางอย่างคุณตั้งเป้าหมายความหวัง เอาไว้มากเกินไป มันไม่เหมือนอาจมันอาจจะไม่เหมือนคนปกติทั่วไปที่เขาแบบ คุณอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนอื่นเขามีคู่ เขามีความรักที่สมหวัง เขาอาจจะไม่ได้มองหา มองหาสิ่งแบบนี้ที่คุณมองหา เขาอาจจะแค่แบบ มองตรงๆ หรือก้มหน้าลง หรือมองสิ่งรอบตัว แต่อันนี้คุณแบบเงยหน้าขึ้นไปมองอ่ะ เหมือนบางอย่างที่ เพราะว่าตัวคุณเอง ตัวคุณเองมีพร้อมมีเยอะแล้วไง คุณก็เลยต้องการสิ่งที่คุณแบบ มันต้องเหนือกว่าคุณน่ะ มันต้องเหนือกว่าความเป็นคุณ เพราะคุณไม่ใช่คนธรรมดานะแบบเนี้ย แล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันหายาก หรือมันอาจจะไม่มี ไม่มีใครที่แบบมีคุณสมบัติพร้อม แบบนั้นเลย อืม มีผู้คนจับจ้องคุณเยอะนะ คุณอาจจะมีคนมาชอบคุณ มาก มากมาย แต่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็ไม่ตอบโจทย์คุณอยู่ดี คุณหวังแค่แบบ ตามสเปค ตามแบบนี้เลยอะ ที่คุณต้องการอะ แล้วมันผิดไปนิดๆหน่อยๆ หรืออะไรแบบเนี้ย คุณก็รู้สึกว่า คุณเสียใจแล้วอะ มัน มันไม่ใช่ในแบบที่คุณหวังเลย หรือว่าคุณหวังมากไป คุณก็กลับมาคิดกับตัวเองอีกว่า จริงๆคุณก็รู้นะ ว่าคุณเนี่ย ชอบคนยาก ความสัมพันธ์ในระยะยาวผูกมัดจริงๆเนี่ย ยากมากที่คนจะเข้าใจคุณ แล้วจะร่วมทางไปกับคุณได้ คุณถึงได้เป็นคนสันโดษ รักตัวเองเป็น แต่ก็อย่างว่าช่วงเวลาที่คุณ เหงา ช่วงเวลาที่คุณอยากจะมีใครสักคนน่ะ คุณก็อยากจะไขว่คว้ามา แต่มันไม่เคยตอบโจทย์คุณเลยใช่ไหม จะเป็นยังไงคะ คุณมีความรักครั้งใดเนี่ย มักจะผิดหวัง แล้วตัวเป็นตัวคุณเองด้วยนะ ที่เป็นคนเลือกเดินออกมา อืม Six of Fire คุณเจอความผิดหวังและปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่า คุณก็เยียวยาฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้ทุกครั้ง แล้วคุณก็กลับมา มีความสุขเดินหน้ากับชีวิตตัวเอง ชีวิตคุณเหมือนจะวนลูปแบบนี้เลยอะ จนกว่า The Hermit คนเนี้ย จนกว่าไพ่ใบนี้จะทำงาน คุณอยากไปนิพพานใช่ไหม คุณจะต้องแบบเจ็บซ้ำ ซ้ำ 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 จนคุณแบบ ท้ายที่สุด คุณอาจจะเบื่อถึงขั้นสุดแล้วอาจอยากจะหลุดพ้น อยากจะไปนิพพาน อยากจะถือศีลแปด อยากจะปะปวารณาตัว ถึงคุณจะไม่บวช แต่คุณอยากจะ ทำแบบนั้น ไม่เอาอีกแล้ว แต่ณปัจจุบันหน้าไพ่อะ ยัง ยังไม่ถึงจุดนั้น คุณจะต้อง วน วนแบบนี้อีก เพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณจะได้เอาภูมิปัญญาตรงนี้ค่ะ มาเป็นธรรมทานให้กับผู้อื่น <laughs> การให้ ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง คุณเกิดมาเป็นครูใหญ่ของโลกใบนี้หรือเปล่าคะ น่าจะใช่แน่ๆเลย คุณเป็นแสงสว่าง คุณเป็นดาวประกายพฤกษ์ คอยนำแสงสว่างให้กับผู้คนที่ยัง มีทุกข์เหมือนคุณเมื่อก่อน เหมือนคุณตอนนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ นี่คือคลิปนอนไม่หลับ <laughs> อืม ปัจเจกบุคคลจริงๆนะคะ อันนี้คือลัคนาราศีสิงห์ หัวใจเห็นไหม ท้ายที่สุดแล้วความรักที่คุณมี คุณจะมีความรักให้กับ ธรรมชาติ โลกนี้ ผู้คน มันอาจจะไม่ใช่ความรักแบบ ชู้สาวอีกต่อไปอ่ะ คุณน่าจะมีความเมตตา เมตตาใหญ่ มหาเมตตา อะไรแบบนี้เลยนะคะ คุณจะเป็นคนมีชื่อเสียงโดดเด่นนะ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองเสมอ ลัคนาราศีสิงห์ อืม คุณเป็นผู้นำ สิงห์หรือ สิงห์หรือกุม เอาให้แน่ก่อนแป๊บนึงค่ะ เขาคือสิงห์ค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ คุณเกิดมาเป็นสิงโต คุณไม่ได้เกิดมาเป็น หมูหมากาไก่อ่ะ เพราะฉะนั้น คุณเจ็บเอง เลียแผลเอง คุณฟื้นเอง แล้วคุณก็ออกล่าอีกครั้ง เมื่อคุณต้องการ <laughs> แล้วพอคุณเจ็บ คุณก็เยียวยาฟื้นตัว แล้วคุณก็กลับมาโดดเด่นเป็นสง่าเหมือนเดิม อืม คุณคือเจ้าป่า คุณคือผู้นำ คุณคือเจ้าหัวใจ ไม่ว่าปัญหาจะเยอะแค่ไหน คุณก็ ไม่หวั่น คุณมีความรู้ มีภูมิปัญญา คุณมีสติปัญญา สติมาปัญญาเกิด จริงๆแล้วคุณชอบอยู่คนเดียวนะ คู่ของคุณเขาจะต้องแบบ ไม่รู้จะมีไหมในชาติภพนี้ อืม หรือถ้ามีนะ ก็อาจจะอยู่ในเพศบรรพชิตหรือเปล่า อืม ฟังเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆ พอดีเมื่อกี้เพิ่งฟังธรรมะมา <laughs> นอนไม่หลับอยู่ดี ประมาณนี้นะคะ เรามาขอดูกันว่า พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่รับฟังคลิปนี้ พลังงานที่วิ่งเข้ามาในคลิปนี้วันนี้ สามใบค่ะ พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกคะ อัศวินถือเหรียญ กุญแจเพียบเลย The Empress มาแล้ว The Emperor ของคุณ คุณคือ The Empress จริงๆด้วย แล้วก็ The Devil คุณเนี่ย เป็นที่รักแล้วก็ที่ต้องการ เป็นคนที่แบบ มีผู้คนที่ต้องการคุณอยู่มากๆเลยนะคะ คุณไม่สามารถที่จะ <laughs> ถึงขั้นไปบวชได้หรอกเนี่ย ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมานะ คุณยังมีอีกหลายอย่างที่คุณจะต้องทำ ทรัพย์สมบัติมากมายที่เป็นของคุณน่ะ ในชาติภพเนี้ย คุณได้มาครบหรือยัง ถ้าคุณยังเนี่ย รอเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวสิ่งเหล่านี้จะเป็นของคุณนะ อันนี้คือลัคนาราศีกันเนาะ ผู้ที่เกิดเดือนกันยายน The Devil อ่ะ เขาต้องผูกคุณไว้กับเนี่ยแหละ กับความรัก กับทรัพย์สมบัติที่แบบมากมายมหาศาลที่คุณจะมี แต่คุณอาจจะแบบไม่ได้ไปหลงไหลตรงนั้นน่ะ มีก็คือมี มีเพื่ออะไร มีเพื่อเป็นกุศล ผลบุญ ทำบุญทำกุศล ทำทานต่อไปอ่ะ นี่แหละที่ต้องดึงคุณเอาไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะแบบ ไม่ได้ทำประโยชน์ให้ตรงนี้ คุณก็จะไปแบบบรรลุนิพพานเพื่อที่จะ ไม่เกิดอีกแล้ว มีคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณอีกเยอะเลยนะคะ ถึงแม้คู่คุณเนี่ย ถ้าคุณเจอแล้ว แล้วมันไม่สมหวัง แล้วคุณต้องเดินคนเดียวอ่ะ คุณเป็นที่รักของอย่างอื่นนะคะเนี่ย สรรพสัตว์บนโลกใบนี้ คุณมีเป็นคนที่มีความเมตตากรุณาจนแบบ มันเปล่งประกายออกมา คุณสังเกตดูนะคะ น้องหมาน้องแมวชอบคุณ เด็กๆชอบคุณ ผู้คนแปลกหน้าชอบมาคุยกับคุณ มาเล่าความทุกข์ให้คุณฟัง เพราะอะไรอ่ะ คุณลองคิดดูสิคะว่าเพราะอะไรอ่ะ น้อยคนนะคะที่จะเป็นแบบเนี้ย เพราะคุณมีพลังพิเศษไงคะ พลังแห่งการเยียวยา ดึงดูดคนที่แบบ มีความทุกข์ เข้าหาคุณ เพื่อที่คุณจะให้ สิ่งดีๆกับเขากลับไป ก็อย่างที่บอก การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวงอ่ะ คุณมีตรงนั้น คุณมีข้อคิด มีคำพูดดีๆ แค่นิดๆหน่อยๆ ก็ทำให้เขาแบบ เยียวยาจิตใจเขา ทำให้เขาแบบ รู้สึกดี หรือรู้สึกว่าแบบเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เล็กๆน้อยๆ แล้วแต่นะคะเนี่ย คือมันเป็นไปได้อย่างนี้ได้หมดเลย อันนี้คืออะไร คือหีบที่อยู่บนฟ้า อืม แล้วมันเกี่ยวอะไร อัศวินถือเหรียญ ไม่เกี่ยวอะไรเลย เป็นไพ่แบบคนเดียวคนเดียวมาหมดเลยอะ ไพ่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆประมาณนี้นะคะว่า มีอย่างอื่น มีคนอื่น มีประโยชน์ มีสิ่งที่คุณจะทำประโยชน์ให้โลกใบนี้ได้อีกมากมาย ถ้าในเรื่องความรักมันไม่ตอบโจทย์ มันทำให้คุณเสียใจเนี่ย คุณเก็บประสบการณ์ตรงนั้น ความรู้สึกตรงนั้น เอามาประมวลผล เป็นวิทยาทาน ถ่ายทอด ข้อคิดดีๆ การหลุดพ้นจากตรงนั้น สิ่งอื่นที่ทำให้เรามีความสุขปลื้มปิติได้เหมือนกัน การดูแลตัวเอง การส่งต่อความสุขให้ผู้อื่น โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่หวังอะไร แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้เป็นทรัพย์สินสิ่งของด้วย ประมาณนี้นะคะ โลกใบนี้ต้องการคุณนะ ต้องการคนแบบคุณนะคะ คุณไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าคุณไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรัก คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สนับสนุนช่องเราได้นะคะ ผ่านการโดเนทพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สาม ห้า เก้า หก ห้า เรามีช่องทางเดียวขอบคุณมากนะคะ คุณเป็นที่รักนะคะ The Empress ถ้า The Emperor ของคุณยังไม่เจอหรือเจอแล้ว แคล้วคลาดกันไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าเบื้องบน เทพเจ้าเบื้องล่าง สรรพสัตว์ ผู้คน ผู้คนที่คุณไม่รู้จักด้วย คนแปลกหน้าด้วย เขาต้องการคุณนะ เขารักคุณนะคะ คุณมีประโยชน์กับโลกใบนี้มากๆ lucky แมวโชคดี สวัสดีค่ะ